เอาพี่หวังดีครับ
เออหวัดดีไอ้น้องโอ้โหโอ้โหเฮ้ยทำไมเครื่องมันสั่นแรงเงี้ย
โอ้ อ๋อเครื่องไม่ได้สั่งครับผมสั่งเอง
บอกทำไมเล่าเฮ้ยน้องเอางี้
อ้าว
พี่อยากได้พัดลมไอเย็นฮาโตริเอาให้พี่เครื่องหนึ่ง
โอ้ยพี่เขามีแต่ฮาตาลิฮาโตลินี่มันลิงลาแล้ว
นินจา
เออนั่นแหละ
เอองั้นเอาเครื่องเนี้ยส่งที่บ้านให้ด้วย
โอ้ยแหลมเลย
อ๋อ
เฮ้ย
เป็นอะไรจุ๊บจิ๊บ
ผมไปตกปลามาครับแล้วเซ็งมากเลยนี่ตกนานสองนานไม่ได้ปลาเลยครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อ้าว โอ้ยเอ็งตกปลาไม่ได้ปลาคันเบ็ดเอ็งไม่ดีหรือเปล่า
โอ้โหเบ็ดผมเนี่ยแพงที่สุดในร้านเลยครับพี่หลุย
ถ้าอย่างนั้นก็เหยื่ออะ
เหยื่อก็ดี
ถ้าอย่างนั้นเอ็งอาจจะไปตกปลาที่น้ำมันแรงมันก็เลยไม่ได้ปลาสิวะ
เอออาจจะมีส่วนครับ
อืมเออว่าแต่ว่าเอ็งไปตกปลาอะไรอะ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง โถ่เอ้ยเรียกว่าอะไรเอ็งนี่มันปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะเอาคันเบ็ดไปตกปลากระป๋องมาเลยมันจะได้
เอา
เอาอย่างนี้สิถ้าอยากได้ปลานี่ปรึกษาพี่
แนะนำหน่อยครับ
เอาก็เอาแหไปทอดปลากระป๋องเลยได้กินแน่ๆ
อ่ะ โอ้โหทำไมคิดไม่ได้วะเนี่ย
โอ้ยนี่ถ้าพี่เอาแหไปท้องปลากระป๋องเนี่ยผมว่าปลูกง้อไว้กินจักกระป๋องดีกว่าครับ
โอ้
นี่
เฮ้ยเฮ้ยนานมันกว่าจะได้กินเนี่ย
โอ้ยไม่ครับ
เหรอกินยากไหมเนี่ย
ไม่ยากหรอกนี่แค่เปิดฝาก็กินได้แล้วเนี่ย
โอ้ยง่ายกับปลากระป๋องเองอีก
เออ
เอาเอาไปกลับกินที่บ้านไม่ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันเขียนว่าเปิดที่นี่
เอ้ยโอ้ยโคตลกเลยเนี่ย
ที่บ้านไม่ได้
โอ้ยตึงตึงมีเรื่องแล้ว